ดีค่ะ วันนี้เราสองคนจะมา รีวิว ไม่ใช่เนื้อสะเต๊ะ เนื้อสะเต๊ะร้านนี้ไม่มีหมูนะคะ ว่าเป็นร้านแขกแท้ๆเลย ชื่อว่านี่ค่ะ ชาบีบีเฮาส์นะคะ จะมีไก่มีเนื้อแค่สองอย่างเท่านั้น ใครที่ชอบอาหารแขกหรือว่าอยากจะลิ้มรสความเป็นแบบ เอ้ย มุสลิมเขาทานอะไรกันหรืออะไรเงี้ย หนูต้องกินก่อน หนูชิมให้คุณผู้ชมดูว่าเนื้อสะเต๊ะอร่อยไหม นี่ very อะไร very good
หนูไปหาเพื่อนได้ไหม
ได้หนูต้องนั่งกับแม่ก่อนแล้วหนูไปหาเพื่อนได้เลย อ่ะคุณขาในร้านนี้คืออะไรที่เป็นอาหารแขกมีหมดเลย ว่าจะเป็นโรตีมัตตบะนะคะ แล้วก็เนื้อสะเต๊ะนะคะ อันนี้มัสมั่นเนื้อเนาะมัสมั่นเนื้อ และอันนี้หลายๆคนเออบางคนจะรู้จักและบางคนยังไม่รู้จักนะคะ ก็คือสลัดแขก
สลัดคุย
อืมสลัดแขก ซึ่งน้ำสลัดแขกจะเป็นอย่างนี้คุณ น้ำสลัดแขกจะเป็นอย่างนี้วิธีการกินนะคะ ก็คือคุณเทเข้าไปเลยแบบนี้ ง่ายๆ แล้วก็กินแล้วก็จะโรยอันนี้เลยก็ได้หรือไม่โรยก็ได้ ส่วนอันนี้ก็เป็นมัตตบะไก่ มัตตบะไส้หวาน จีกุ้ง ซึ่งจะมีแต่กุ้งกับเนื้อไก่นะคะ เพราะว่าจะไม่มีหมูอยู่แล้ว ส่วนด้านหน้านี้อะไรบ้างเอ่ย ด้านหน้านี้อะไรอ่ะ
เป็ด เป็ด
เออ แล้วก็นี่คือเป็นในส่วนของชานะคะ ที่คุณสามารถมามาเป็นแบบนี้แล้วคุณก็สามารถใส่แก้วได้เลย ทานง่ายแล้วก็ร้านนี้เนี่ยการันตีเรื่องความอร่อยนะคะ คุณสามารถเข้าไปดูได้เลยคือชา บี บี House แบบนี้ได้เลยนะ อุ้ยช้อนส้อมอยู่ไหนเนี่ยช้อนส้อม น้องอยากน้องอยากลองมัตตบะมาก น้องอยากลองมัตตบะไม่ไหวแล้ว เพราะว่าขึ้นชื่อเรื่องของมัตตบะเลย นี่มัตตบะไก่นี่นี่นี่
แล้วเขาไปหาเพื่อนได้ไหม
เอาไปเอาหนูกินแล้วก็ไปได้อ่ะหนูไปถือไปให้เพื่อนกินด้วย sharing แบ่งปันนี่มัตตบะไก่นะคะ
เอามาจะไก่
มัตตบะไก่นี่ อืม อร่อย อร่อยมากเลย เป็นคนชอบทานมัตตบะอยู่แล้วนะ ส่วนนี่ วิธีการกิน คุณเอาเทใส่ถ้วย คุณก็บีบ แล้วก็เหมือนโอริโอเลย จิ้มครีม จิ้มครีมแล้วก็กิน อย่างนี้ จิ้มครีมแล้วก็กิน วิธีการกินแบบนี้นะ หมูสเต๊กนี่เขาก็มีน้ำสเต๊กมาให้ อืออร่อยอ่ะ happy อ่ะ ขอกินอีกไม่ไหวแล้วชอบ ดีเลยอ่ะ อ้าวคุณ คุณไปสั่งกันได้เลยนะ เรียบร้อยค่ะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ค่ะ วันนี้เราสองคนจะมาเรียนอะไรนะ รีวิว นี่ค่ะ วันนี้สี่เมนูนี้เป็นสี่เมนูเด็ดนะคะ คือต้องบอกว่าร้านเทสบัตเนี่ยนะคะ เป็นร้านที่แพทเนี่ยไปเพราะอยากถ่ายรูป ร้านเขาเนี่ยจะแบบตกแต่งแล้วก็ถ่ายรูปสวยมากเป็นสไตล์ยุโรป พอไปถึงก็คือถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วก็ไปลิ้มรสอาหารของเขาแล้วก็แบบ เฮ้ย ดี ก็วันนี้ก็เลยสั่งกลับมาทานที่บ้านด้วยนะคะ ก็คือเมนูสี่เมนูนี้เป็นสี่เมนูที่อยากแนะนำถ้าใครไปแล้วคิดไม่ออกให้สั่งสี่เมนูนี้ มีอะไรบ้างอย่างพิซซ่าของแพทด้านหน้าเนี่ยเป็นพิซซ่าที่แป้งน้อยมาก แป้งน้อยแบบลดการใช้แป้งไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคนที่อยากทานพิซซ่าแล้วกลัวอ้วนตัวนี้ก็เลิศมากๆ แล้วถึงกันอร่อย อร่อยเลยและอีกอันหนึ่งก็คือ ข้าวผัดไม่ใช้ข้าวปลาแซลมอน ก็คือไม่มีข้าวนั่นเองจ้ะสำหรับคนที่รักสุขภาพ อยากทานปลาแซลมอนแบบเออข้าวผัดปลาแซลมอนแต่เออข้าวมันก็คือไม่อยากกิน ตัวนี้ก็คือดีตอบตอบโจทย์เลย และอันนี้ก็คือพานินี่ขนุนนะคะ ทานกับที่เห็นอยู่นี่คือชีสบอลขนุนเลิศคุณคิดได้ยังไงมันเก๋มากแล้วมันดีมาก
ไม่ไม่คือคอปอ
อันนี้ไม่ใช่โค้กอันนี้เป็นกาแฟนะคะ ต้องบอกว่าสกัดเย็นถึงสองอุณหภูมิด้วยกันสกัดเย็นสิบแปดชั่วโมง
ไม่ใช่ที่ไม่ไม่คะที่ไม่ ใช่น้ำตาลก็มันนะโคลิน
อ๋อแต่อันนี้มันคือกาแฟลูกแล้วที่สำคัญเป็นเมล็ดกาแฟปลอดสารจากเชียงใหม่เลยนะคะ ดีมากๆ ส่วนอันนี้เป็นน้ำส้มยูสุนะคะ จากประเทศญี่ปุ่นเลย และเมนูสุดท้ายก็คือตัวไก่ทอด ตัวนี้เนี่ยน้องเรสก็ชอบมากเหมือนกัน ต้องบอกว่า
ที่แม่มันน้ำเปล่าเลยนะ
เหมือนน้ำเปล่าที่ไหนมันคือน้ำส้มยูสุ นี่
ช่องบุญไม่มีอะไรกัน
อ้าวส้มหยุดแบบไม่มีอะไรกั้นอันนี้ส้มยูสุไม่ใช่ส้มหยุด นี่คืออร่อยมากแล้วก็อุ้ยจริง ๆ คือช่วงนี้แพทก็ต้องแอบลดน้ำหนักนิดนึงอะเนาะเพราะว่าทานเยอะ ตัวร้านนี้ก็คือตอบโจทย์เลยจ้า อืม
อร่อย
อร่อยดิเอาละมาโอเคเอาป้อนโอเค มากินกัน
อ๋อทำไมคะ